สวีดัสสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ Core Anime เอโยโคโซยินดีต้อนรับสู่ช่องสำหรับคนชอบอนิเมะในวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำอนิเมะแนวแฟนตาซีต่างโลก เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใจครับเข้าใจ หลายคนคงคิดว่าโอ๊ยอนิเมะต่างโลกอีกแล้ว มันก็อนิเมะโหลๆตลาดแนวเดิมๆที่เห็นกันได้ทั่วไปใช่ไหม ก็อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามันเป็นอนิเมะที่มันไม่สนุกหรือน่าเบื่อเลย นะถ้าคุณยังไม่เคยดู 10 อนิเมะแนวต่างโลกที่ผมคัดมาแล้วจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลย
Core Anime。
เรื่องที่1เซโรโนะสึไคมะ ก็เปิดมาด้วยอนิเมะตำนานที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ผมได้ชอบอนิเมะแนวแฟนตาซีต่างโลกกันเลยก็น่าจะเป็นอนิเมะเรื่องแรกๆเลยมั้งที่เป็นอนิเมะแนวพระเอกเนี่ยโดนเรียกไปต่างโลก แล้วก็มีฮาเร็มด้วยนะ ก็ใครเนี่ยที่ชอบแนวแฟนตาซีมีฮาเร็มผมแนะนำเลยครับเรื่องนี้ แม้จะเก่าไปบ้างแล้วก็หาดูยากหน่อย แต่มันคือหนึ่งในตำนานเลยนะสำหรับแนวแฟนตาซีต่างโลกครับ เรื่องถัดมาครับ โอเวอร์โลด หรือ Overlord นั่นแหละ ก็มากันที่แนว dark fantasy บวกความกาวไปเต็มถัง สำหรับผมเนี่ยที่ชอบแนวอนิเมะที่มันมีความแฟนตาซีอยู่ในโลกของเกมเนี่ยเรื่องนี้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย จุดเด่นด้านการเล่าเรื่องที่สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันไหลไปตามตัวพระเอกถึงแม้ว่าพระเอกเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ตัวละครรอบข้างมันก็มโนโมเมกันไปเองหรือที่เขาเรียกกันว่ากาวนั่นแหละ ก็ถ้าใครครับอยากลองเสพกาวของตรานาสลิกดูก็เชิญลองไปเสพกันได้เลยครับแล้วคุณจะได้รู้ว่าความกาวเนี่ยมันเป็นยังไง เรื่องต่อมา เกโต จิเอไตคาโนจินิเตะคาคุทาตาไคเอริ หรือคือเรื่องเกตนั่นแหละ เนื้อเรื่องก็มาแหวกแนวเลยครับเรื่องนี้ เคยสงสัยกันไหมล่ะว่าถ้าเวทมนต์และสิ่งมีชีวิตในโลกแฟนตาซีเนี่ยมาปะทะกับอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราในปัจจุบันเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน ก็เรื่องนี้ครับทำออกมาได้ตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแปลกแหวกแนวแต่ก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ความสนุกที่ได้เห็นปืน ที่เอาไปยิงถล่มทหารที่มันถือดาบถือโล่วิ่งเข้าใส่เนี่ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ Knight and Magic มาอีกเรื่องหนึ่งที่มีความแปลก แต่มีความ unique เป็นของตัวเองมากสำหรับคนที่ชอบอนิเมะแนวไซไฟขับหุ่นรบ แล้วก็อยากลองหันมาเปลี่ยนแนวบ้าง มาดูแฟนตาซีบ้าง หรือคนที่ชอบแนวแฟนตาซีแล้วก็ไซไฟเนี่ย ก็เรื่องนี้ครับผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมาก และคุณไม่ควรพลาดเลย การได้เห็นอนิเมะแฟนตาซีในโลกที่มีเวทมนต์แล้วก็มีหุ่นรบมาด้วยเนี่ย บวกกับตัวละครที่มันบ้าอยากจะขับหุ่นเหลือเกินเนี่ย ก็เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้โคโนะซูบาราชิเซไคนิ ชุคุฟุคุโอะ หรือที่เรียกกันว่าโคโนสุบะนั่นเอง ก็ขอมาเปลี่ยนเป็นแนว comedy แฟนตาซีกันบ้าง ก็ถ้าพูดถึงอนิเมะตลก เรื่องนี้เรียกได้ว่าติด top top ได้เลย ด้วยความวายป่วงกับเหล่าแก๊งที่มันพากันไปเจอสถานการณ์ต่างๆ ที่ไปไหนทำอะไรมันก็ชิบหายกันไปหมด ความมีเอกลักษณ์ของตัวละคร บอกได้เลยว่าแทบจะขำทุกฉากเลย โอโตเมเกมุโนะ ฮาเมสุ ฟุราคุชิคาไน อาคุยูเรโจนิเทนเซชิเตะชิมัตตะ เปลี่ยนจากตัวละครเอกที่เป็นชาย มาเป็นตัวละครเอกที่เป็นหญิงกันบ้าง สำหรับอนิเมะแนวที่กำลังเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงนี้ กับการที่ตัวเอกเนี่ยมาเกิดใหม่เป็นนางร้ายในโลกของเกมจีบสาว แนวที่ตัวเอกเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงโชคชะตาที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้แพ้ แล้วเมื่อโชคชะตาถูกเปลี่ยนไปจากที่มันควรจะเป็นเนี่ย มันจะมีผลกระทบอย่างไรต่อโลกนั้น ก็เป็นอะไรที่สนุกแบบที่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะสนุกขนาดนี้ ที่ได้ดูฮาเลมสลับขั้วกันบ้าง อิเซไคโชคุโด ต่อมาผมขอแนะนำอนิเมะแนวสบายๆ ชิลๆ slow life กันหน่อย กับอนิเมะแนวทำอาหารในต่างโลก เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาดูตัวละครมานั่งกินข้าวกันเฉยๆนี่แหละ ที่พอเราดูแล้วก็รู้สึกหิวขึ้นมากันทันทีเลย ก็แนะนำนะครับให้เปิดดูไปกินข้าวไปด้วยนะ คาเกโนะจิสึเรียวคุชานินาริตาคุเตะ ถ้ามีความกาวของโอเวอร์ลอดแล้ว เรื่องนี้ก็มีความกาวไม่แพ้กัน แก๊งของไอซ์ซามะเนี่ยว่ากาวหนักแล้วนะ เจอแก๊งของชาโดซามะไปนี่หนักกว่าอีก แล้วถึงแม้ความกาวเนี่ยมันจะขนาดหนักมาก แต่ต้องยอมรับเลยว่าชาโดซามะเนี่ยเขาเท่จริงๆเว้ย แสดงให้เห็นเลยว่าถ้าคนมันจะเบียวเนี่ย อะไรมันก็หยุดพี่แกไม่ได้ แม้แต่ทรัคคุงที่ส่งพี่แกมาต่างโลกนะ แล้วก็ถึงแม้เรื่องนี้ครับจะเน้นไปทางความกาวของเดอะแก๊ง แต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการวางปมได้น่าติดตามเหมือนกันนะครับ Log Horizon เป็นอนิเมะแฟนตาซี ที่อยู่ในโลกของเกมอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ผมชอบมาก เมื่อเหล่าผู้เล่นถูกขังไว้ในโลกของเกมที่ตัวเองรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วจะต้องมาใช้ชีวิตในโลกของเกม เหล่าผู้เล่นทั้งหลายเนี่ยก็จะเริ่มปรับตัวจับกลุ่มกัน หาวิธีที่จะสามารถอาศัยอยู่ในโลกของเกมได้ คนที่ชอบอะไรที่แบบมีเนื้อเรื่องที่มันจริงจัง มีความเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ชอบโลกแฟนตาซีที่อยู่ในเกมเนี่ย ก็ไม่ควรพลาดเลยครับสำหรับเรื่องนี้ ขอปิดท้ายด้วยเรื่องนี้เลยครับผม โซโซโนะเฟเรน เป็นอนิเมะที่มีความ slow life บวกกับแอคชั่นเดือดๆ เนื้อเรื่องเข้มๆเลย ปกตินะครับเราดูอนิเมะเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เป็นพวกอายุยืนอย่างเอลฟ์คนแคระอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วเคยคิดไหมล่ะครับว่าถ้าเหตุการณ์การผจญภัยที่อยู่ในเรื่องทั้งหมดเนี่ยสำหรับพวกอายุยืนเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ไม่กี่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตเขา แต่ความเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเขานั้น มันมีความหมายและความสำคัญต่อพวกเขามาก ทั้งการผจญภัย การพบเจอ และการจากลา ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากครับสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าหลายคนคงจะรู้จักกันมาบ้างแล้ว แต่ถ้า ยังไม่เคยดู ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่แนะนำให้ไปหาดูกันนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับ 10 อนิเมะแฟนตาซีต่างโลกที่ผมคัดมาให้เน้นๆ ที่ผมคิดว่ามันสนุกนะ แต่จริงๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่สนุกแต่ผมไม่ได้เอามาใส่ไว้นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะแนะนำเรื่องไหนเพิ่มเติม ที่ผมยังไม่ได้พูดไปเนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าอยากเสริมอะไรหรือดูเรื่องไหนไปแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอต่อไป つづく。